สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Gold Around นะครับ เว็บไซต์ GoldAround.com รวมถึง YouTube Gold Around นะครับ วันนี้อังคารที่ 10 มกราคมแล้วนะครับ ทาง Gold Around ก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของตลาดทองคำมานำเสนอกันนะครับ ไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้กันก็ยังคงปิดตลาดในแดนบวกนะครับ โดยในช่วงต้นราคาซื้อขายได้ขึ้นไปทดสอบระดับ 1,881 ดอลลาร์ แต่ก็ไม่สามารถยืนได้นะครับ แล้วก็ลดลงมาแตะแถวประมาณ 1,866 ดอลลาร์นะครับ ก่อนที่จะได้แรงหนุนในช่วงท้ายตลาดจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์นะครับ ซึ่งเป็นผลกระทบต่อเนื่องจากการหดตัวของตัวเลขภาคบริการสหรัฐนะครับทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายรวดเดียว 0.5% ในการประชุม FOMC ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เหลือเพียงแค่ 20% เท่านั้นนะครับทำให้เงินดอลลาร์ร่วงลงมาแตะระดับ 103 ลดลงมา 0.85% นะครับ แล้วก็ดันให้ราคาทองคำขึ้นมาปิดตลาดที่ระดับ 1,871 ดอลลาร์ได้หรือเพิ่มขึ้นมาประมาณ 5.5 ดอลลาร์นะครับ ขณะที่เงินบาทก็เมื่อวานนี้ก็ทำสถิติแข็งค่าในรอบ 9 เดือนนะครับ แต่ก็เริ่มจะมีสัญญาณพักตัวระยะสั้น แล้วก็อาจจะมีการอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับ ประกอบกับราคา gold spot มีแนวโน้มที่จะยืนทรงตัวแถว 1,870 ได้ทำให้วันนี้ราคาทองคำในประเทศก็มีโอกาสได้รับผลบวกจากค่าเงินบาทนะครับ ทั้งนี้ราคาทองคำแท่ง 96.5 เมื่อวานนี้สมาคมค้าทองคำได้ปรับราคาขึ้นลง 2 ครั้งนะครับ ภาพรวมราคาก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับทำให้ราคาปิดตลาดเมื่อวานนี้ราคาขายออกอยู่ที่ 29,750 บาทนะครับขณะนี้ราคารับซื้ออยู่ที่ 29,650 บาทนะครับ ไปดูการคาดการเคลื่อนไหวของ gold spot ในวันนี้นะครับ โดย Shining Gold Bullion มองว่าราคาทองคำยังติดแนวต้านสำคัญทางเทคนิคบริเวณ 1,878 1,880 ดอลลาร์นะครับทำให้เกิดแรง take profit นักลงทุนต่างรอคอยการประกาศตัวเลข CPI ที่จะเปิดเผยในช่วงค่ำวันพฤหัสนี้นะครับ นอกจากนั้นในวันนี้ก็จะรอฟังการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานเฟดนะครับจากกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนแม้ว่าประธานเฟดอาจจะไม่ได้พูดถึงเศรษฐกิจสหรัฐโดยตรงนะครับ แต่ก็นักลงทุนก็จะรอฟังว่าความคิดเห็นของประธานเฟดเกี่ยวกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุม FOMC ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าจะออกมาที่ 0.25 หรือว่า 0.5 กันแน่นะครับทั้งนี้หากพิจารณาปัจจัยทางเทคนิคหลังจากที่ราคาขึ้นทดสอบระดับ 1,880 แต่ก็ไม่สามารถเบรกทะลุและก็ยืนเหนือแนวดังกล่าวไปได้นะครับ การปิดของแท่งเทียนรายวันก็แสดงความเสี่ยงว่าอาจจะมีแรง take profit เพิ่มเติม กลยุทธ์วันนี้ทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาทองคำย่อตัวแล้วเข้า Open Long นะครับเพื่อเก็งข่าว CPI ในคืนวันพฤหัสนะครับ โดยเข้า Open Long ที่ระดับ 1,850 ถึง 1,843 นะครับ อีกจุดหนึ่งก็ 1,832 ดอลลาร์ โดยมีจุด SL ที่ 1,820 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลดีๆที่ทางเพจ GoldAround นำมาฝากกันในวันนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยนะครับที่ยังคงสนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YLG Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดแล้วก็บริษัทเล่งหงจำกัดนะครับถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องทาง ต่างๆของ GoldAround นะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ